คนดีนครศรีธรรมราชเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็จะมาแวะไหว้สักการะที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ และวันนี้ทางคณะ
เออเนี่ยตึงน้องใต้ไปเลย
พวกเราจะพาทุกท่านทุกคนจะพาทุกท่านนะคะไปเที่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็ชื่อว่าเขาพลายดำซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสิชลนะคะสำหรับวันนี้พวกเรากับคณะลูกทัวร์ไปกัน10 คนนะคะ ด้วยรถตู้คันนี้ค่ะ ได้เลย
ค่ะก่อนที่เราจะมา เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปนมัสการก่อนนะคะ แล้วก็จะเล่าประวัติความเป็นมาของศาลา ทวดกลายให้ฟังกันนะคะ ศาลาทวดกลายนี้นะคะ ก็มีความเป็นสิ่งกับศาลา เป็นที่สักการะบูชานะคะของคนในแถบนี้นะคะ คือจะสังเกตได้จากการขับรถผ่านไปผ่านมาของชาวบ้านนะคะ ก็จะมีการบีบแตรทักทายเพื่อ เป็นการแสดงถึงความเคารพนับถือนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ได้ไปสักการะบูชากันนะคะ เดี๋ยวดูเพื่อนๆ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะคะ
สำหรับอุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีดนะคะ จะอยู่ห่างจากตัวเมืองอำเภอสิชลประมาณ 15 กิโลเมตร ซึ่งตำแหน่งของที่ตั้งน้ำตกสี่ขีดเนี่ยจะติดกับอำเภอสิชลและก็อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัด สุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งจุดเด่นของที่นี่เลยเนี่ย
เดินไปเรื่อยๆ
ก็จะเป็นทางน้ำไหลผ่าน ซึ่งจะมีภูเขา สูงและจะมีน้ำตกตกมาลงมาประมาณ 60 เมตร และระยะทางนะคะระยะทางของน้ำตกเนี่ยจะประมาณ 15 กิโลเมตร จุดเด่นของที่นี่นะคะ จะมี โขดหิน ซึ่งโขดหินของที่นี่นะคะ จะไม่มีใครติดให้นักท่องเที่ยวได้ลื่นล้มหรือว่า ได้เล่นน้ำกันอย่างสบายๆอะค่ะ สำหรับกิจกรรมของที่นี่นะคะส่วนมากแล้วนักท่องเที่ยวอะที่จะมาเที่ยวเดินเล่นแล้วก็เดินป่า ค่ะ
ค่ะเดินไปน้อง ไปเอฟเฟกต์เอาเลยไป
นักท่องเที่ยวมาเป็นนักท่องเที่ยวมั่งเต้าเออ
มาถึงเขาพลายดำแล้วนะคะ มาฟังสาระน่ารู้และจุดเด่นๆของเขาพลายดำกันนะคะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แหล่งแห่งทะเลใต้ที่ตั้งอยู่ตำบลทุ่งใน
ยืนเนี่ยยืนเนี่ยยืนนี่
อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครศรีธรรมราช 86 กิโลเมตร มีแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงคือหาด เขาพลายดำวันนี้ยังคงเป็นสภาพป่าที่สมบูรณ์สถานที่นี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์พันธุ์ไม้และสัตว์ป่าแหล่งท่องเที่ยว เชิงเขา ได้แก่ สถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุ์ป่านครศรีธรรมราช และทุ่งใสนุ่นจุดชมนกนานาชาติในยามเช้า ยามเย็น และหาดหินงามรางพัดแหล่งตกปลาและสถานที่พักผ่อน หาดทุ่งใส หาดทรายที่ขาวสะอาดมีทิวสนเรียง ยาวตลอดริมทะเลค่ะ ส่วนผาพายดำ เขาพายดำนี้จะมีจุดเด่นคือ จุดชมวิวทิวทัศน์ที่งดงามตระการตา เขาหลักนะคะ
แต่เนื้อหน้าไปก่อน
เอาหมาฉันกามั่งตาอย่างควัน
มา
ใต้เต๋อคนเดียว นี่ลูกสาวนี่ลูกสาวนี่คือลูกสาวนะคะ ลูกสาวของป้าแกนะคะแบบนั้น
นี่ค่ะเขาปิดได้ตอนนี้
เอาปะปู ปิดได้เลย ฟังก็ไม่
ยิ่งเต็งบายบายมั่งตาเรามาเที่ยวชายทะเลกัน
และนี่นะคะก็คือห้องพักของเราค่ะที่พาทัวร์มาพักอะค่ะพักกันจำนวน10 คนนะคะ ห้องพักสบายมากเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญชม
เชิญค่ะ
เดี๋ยวปีใต้หลบๆก่อนนะ เต็ง
คนจะรู้ว่ามันเป็นแล้ว
ใต้ คนหมามาที่เกิดเลยคนตรงบ้าน
เต็งไม่แนะนำหลักราคาห้องมั้งอะเต็ง ว่าโรงแรมชื่ออะไรอะไรกันนะ ใต้ตอนเคียวอย่างเดียว
และนี่ ก็คือโรงแรม ผา
ปูนี่อย่างเงี้ยปูเขาไปมาไม่รับได้ประมาณนะ
ชื่อแตงนะคะ ตอนนี้เราเข้าสู่เขตอำเภอสิชลนะคะ ถ้ามาสิชลแล้ว ถ้าไม่ซื้อของฝากเราจะมาไม่ถึงสิชลค่ะ เรามาเยี่ยมชมของฝากกันก่อนเลยค่ะ จะมีข้าวเกรียบนะคะทองม้วน แล้วก็เผือกฉาบ เผือกฉาบนี่อร่อยมากเลยนะคะ ดิฉันเคยซื้อกินแล้วค่ะ จะมีส้มโอหวานๆ กล้วยด้วย
ซื้อตะโมน้องซื้อตะโมเร็ว
ตัวอ้อมค่ะตัวอ้อมเลยนะ
พี่ปู
จ้า
แต่เดี๋ยวบังแกโยนกลับให้นะ
อ๋อบางอย่าง
เปิ้ลคุยแล้ว
นี่แต่ละอย่าง
กับข้าวไก่
ไม่ไหวกันเหมือนต้องโยนก่อน
ไป
กลับไปแล้ว